สวัสดีค่ะ Money Channel คลิปนี้จะมาที่ Easy Earn to Cash กันอีกรอบหนึ่ง หลังจากที่เอาแอปนี้มาแนะนำ ตอนนี้มียอดพอที่จะถอนแล้วนะคะ เดี๋ยวจะสอนการถอนเงินจากแอปเข้าบัญชี True Money Wallet ให้ดูว่าเขาถอนเงินกันยังไง ส่วนหน้าตาของแอปจะเป็นแบบนี้ แอปนี้เป็นแอปที่ ดาวน์โหลดแอปมาแม่มาแล้วก็ ดาวน์โหลดเกมในตัวแอป แล้วก็เล่นเกม แล้วก็สะสมเหรียญแล้วก็ถอนเงิน การถอนเงินของแอปถอนเริ่มต้นอยู่ที่ สิบ บาท อันนี้คือหน้าตาของแอปจะเป็นแบบนี้ ก็ลองดูนะคะสำหรับคนที่เป็นสายเกม ถามว่าคะแนนได้ดีไหม ส่วนตัวน้องมองว่าคะแนนได้ดีนะ เล่นเกม ไม่นานก็ ก็ ก็ได้อะ เออ ก็ลองดู ทุกอย่างมันอยู่ที่เราค่ะ เราต้องลองทำเอง เราจะมานั่งฟังพี่บอกว่า เฮ้ย มันได้จริงนะ แต่เรา ดาวน์โหลดมาแล้วเราไม่เล่น มันก็มีค่าเท่าเดิม หรือแค่ดูคลิปแต่ไม่ได้เล่น ก็ไม่ได้เหมือนเดิม ถ้าเราอยากได้เงิน เราดูคลิปแล้วเราลองคิดว่าเราจะเล่นหรือไม่เล่น ถ้า ตัวแอปหรือตัวเกมมันน่าสนใจสำหรับเรา เราก็ลองดาวน์โหลดมาเล่นก็ได้ โอเคนะคะส่วนเมนูการถอนเงินของแอปจะอยู่ตรงนี้ที่เขียนว่าแลกเปลี่ยน การถอนเงินของแอปถอนเริ่มต้นอยู่ที่ สิบ บาท การถอนเงินของเขาตรงนี้ นี่นะ อ่ะ อีกรอบหนึ่ง กดตรงนี้ กดไปในยอดที่เราอยากจะถอน เสร็จแล้วก็ เขาจะบอกนะคะว่า เงินกี่บาท ใช้คะแนนเท่าไหร่ จะอยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วก็ใส่เบอร์ True Money Wallet ของเราเข้าไป อืม อ่ะ โอเค ใส่เบอร์ True Money Wallet เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เลื่อนลงมาด้านล่าง อันนี้ก็จะเป็นกฎของเขา เขาบอกว่าจะได้รับเงินภายใน สาม วันทำการไม่รวมวันหยุด แล้วก็ถ้าใส่เบอร์บัญชีไม่ถูกจะไม่ได้รับเงิน แล้วก็เขาใช้แค่หนึ่งเบอร์หนึ่งบัญชีเท่านั้น นะ อ่ะ กดยืนยัน รายละเอียดของเขาจะเป็นแบบนี้ อืม โอเค กดยืนยันอีกรอบหนึ่ง สำเร็จ ตอนนี้และคะแนนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณสามารถ ความคืบหน้าในคะแนนของเราโอเค อันนี้แลกไปแล้ว คะแนนของเราลดแล้วนะคะ บันทึกการถอนของเราจะอยู่ตรงเพจ เอ้ยเพชรตรงนี้ค่ะ ส่วนตรงนี้คือประวัติที่ดาวน์โหลดเกมมาเล่น อ่ะ ใช้ นี่นะคะ เสร็จแล้วมาตรงคำว่าแลกเปลี่ยน เนี่ยค่ะ True Money ยี่สิบบาท ก็รอค่ะ ระบบเขาแจ้งไว้ว่าจะได้เงินประมาณสามวันทำการ ก็ ก็รอ รอ รอเงินเข้า ถ้ามีเงินเข้าก่อนเดี๋ยวจะมาทำคลิปอัปเดตให้ แต่ถ้ายังไม่มีก็รอสามวันก็ได้ค่ะ แต่ แต่คิดว่าน่าจะเป็นรอบการลงคลิปในรอบถัดไป เพราะว่าพี่จะพยายามลงคลิปให้ได้ทุกวันอังคารแล้วก็วันศุกร์ ก็ถ้าเงินเข้าวันอังคารพี่ก็ลงคลิปวันศุกร์ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ละกันสำหรับคนที่อยากได้วิธีการหาเงินออนไลน์ที่ง่ายๆ ได้เงินจริง จะเป็นเงินเล็กๆน้อยๆก็สะสมไปเรื่อยๆ เดือนนึงพอได้ค่าเน็ต สองสามร้อย ก็ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มหาเงินออนไลน์ใหม่ๆ ส่วนอย่างอื่นก็เดี๋ยวค่อยมาคุยกันในคลิปหน้าละกัน คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับการมาสอนงานถอนเงิน ใครที่สนใจดูคลิปก่อนแล้วก็รอการอัปเดตในคลิปถัดไปก่อนแล้วค่อยมาดาวน์โหลดก็ได้ ใครที่อยากรู้วิธีการหาเงินออนไลน์เพิ่มเติมสามารถดูหน้าโปรไฟล์ช่องได้นะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ